โอ๊ย ชีวิตชะนี โอ๊ย หนามมันนะ โอ๊ยโอ๊ยตายห่าแล้วดูสิ <laughs> ออกจากหัวก็เกี่ยวมือ โอ๊ย ทุกคน ทำไม ชีวิตมันเป็นแบบนี้ ได้แค่นี้เองเพื่อนๆ เดี๋ยว อุ้ย ป่ามืดตื้อๆเลย Daddy ผัวก็หนี <laughs> เห็ดก็ไม่ได้ เบอร์รี่ก็ไม่ได้ ผัวก็หายเพื่อนๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราจะขึ้นเขาไปหาเห็ดกันค่ะ เดินขึ้นมาเหนื่อยมากเลย เรายังไม่รู้นะ ว่าว่าเราจะเจอเห็ดหรือเปล่า เพราะว่าเราก็ไม่เคยมาตรงนี้ค่ะ สามีนางเคยมาตั้งแต่แบบสมัยนางเป็นวัยรุ่นอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาตามหาเห็ดที่ป่านี้กัน นี่ให้ดู ขออภัยความเหนื่อยหอบ ดูต้นไม้เพื่อนๆ ต้นบักเอฟ ใหญ่มาก เข้าป่าหาเห็ดแต่ว่าไม่เจอเห็ดเพื่อนๆนี่มาเจอลูก แบล็คเบอร์รี่แทน ลูกใหญ่มาก โอ้ยเชี่ยต้องมันร่วงอ่ะ นี่ นี่โอ้ย โอ้ยเพื่อนๆค่ะ เราไม่เอาเห็ดก็ได้ โอ้ย โอ๊ย ชีวิตชะนี โอ๊ย หนามมันนะ โอ๊ยโอ๊ยตายห่าแล้วดูสิ <laughs> ออกจากหัวก็เกี่ยวมือ โอ๊ย ทุกคน ทำไมชีวิตมันเป็นแบบนี้ อืมไม่เอาก็ได้ เก็บตรงอื่น เก็บอันนี้
Move back or we get really wet.
ฝนก็ตก ฝนกำลังจะตก คือนู่นเพื่อนๆ มันมืดตื้อๆเลยเห็นปะ โอ้แต่เราก็อยากเก็บแบบเพื่อนๆ เบอร์รี่เต็มเลย นี่ สามีหนีแล้ว นางกลัวเป็ดได้นางกลัวเปียก ดูสิ แล้วคือพายุมันจะมาอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้ อุ๊ย ได้แค่นี้เองเพื่อนๆ เดี๋ยว อุ๊ย ป่ามืดตื้อๆเลย Daddy ผัวก็หนี <laughs> เห็ดก็ไม่ได้ เบอร์รี่ก็ไม่ได้ ผัวก็หายเพื่อนๆ นางรีบ นางรีบเพราะว่า หุ้ยฝนมันมืดตื้อๆเลย ระเบิด โอ๊ย แล้วก็คือตะโกนหากันแล้วมันก็ ก็ไม่ได้ยินแล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆ เพื่อนๆดูความมืด เฮ้ย ผมจะหำหัว นี่ คือแค่แป๊บเดียวเองอะ ฟ้าเปลี่ยนสีกระทันหัน ฉับพลัน อันนี้ อันนี้เป็นกระท่อมที่เขาเอาไว้ ยิงกวาง นั่นไงสามีเรา เรา เราเจอแล้ว เพื่อนๆ แล้วคือตอนออกมาเนี่ยคือแดดมันแรงมากเลยไง แล้วเราก็ไม่ได้คิดว่ามันแบบ มันจะมีฝนนะ ทุกคน เดี๋ยวเด้อได้ยินเสียงฟ้าบ่ โอ๊ย ตาย <laughs> สู้ชีวิตมาก เข้าป่า ตั้งใจ จะมาเดินหาเห็ด ฝนก็มา ฝนก็มาไล่ก่อนทุกคน โอ๊ย ตายห่ามันนี่ ก็คือ ลมก็แรง ได้ยินเสียงแบบ ยอดไม้ไหม โอ้ย ยอดไม้ใบไม้ ว้าวว้าว โอ๊ย <coughs> คือตอนแรกที่เริ่มครึ้มอ่ะ สามีเขาก็เอาโทรศัพท์มาดูเพื่อนๆ เอามาดูแอป แอปฝนนะคะ นางบอกอุ้ยฝนมา <coughs> ก็เลยนี่แหละ ดูดิ แป๊บเดียวมืดตื้อๆ อุ๊ย นี่คือแบบเรา <laughs> โอ้ยเพื่อน ทุกคนเราไม่ทันนะ นี่ ฝน ฝนมันมาแล้ว มันจะมาถึงเราแล้ว แต่ว่าเราอยู่ใต้ต้นไม้ไง นี่ไง เฮ้ย มันมาแล้ว ตาย เปียก เปียกแน่ๆ ฝนมันตกแล้วแหละ แต่มันอยู่บนยอดไม้ มันยังมาไม่ถึงเรา เดี๋ยวถ้าเราพ้นป่าไปนะ หาใหญ่แน่ๆ <laughs> ทริปนี้นี่ก็คือแบบ สู้ชีวิตค่ะเพื่อนๆ โอ้ย เรามองเห็น สายฝน อยู่นอกชายป่า โอ้ นี่เราวิ่งนะเพื่อนได้ยินไหม โอ้ย มันมาแล้วมันทะลุใบไม้มาแล้ว โอ้โห ถ้ารู้ว่ามันเป็นแบบนี้ก็คือจะไม่มาเลยนะ <laughs> ตอนมาคือแดดมันแรงจ้ามากค่ะ เข้ามาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลย ไม่ตาย เอวยอก จุก เนี่ย อุ๊ย พ้นป่าไปนะ เปียกค่ะ โอ้ยฟ้า ฝน และลม โอ้พระเจ้า ทุกคนดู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  เฮ้ย โอ้ย โอ้ยหัว หัว อะไรย Run What can do เพื่อนดู
What can do? I told you,
คน
to move.
ขาวขวัก
You
Yeah, I move.
have to deal with my belly.
<laughs> I move in one minute. เพื่อนดู เออเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาพูดมาก เออเร็ว ชีวิต สู้ชีวิตมากเพื่อนๆดู โอ้โห เปียก เปียกแล้ว อืม อ่า วิ่งค่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตลก เปียก Thank you.
Yes, stupid. That is, this
สภาพ เฮ้ย
was not really expected.
เพื่อน โอเค Now home sweet home. มาดูหน้าก็ โอเคเพื่อนๆค่ะ วันนี้ต้องปิดคลิปด้วยความเปียกปอน โอเค ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย